แป้งกรอบถักขึ้นรูปเป็นเปีย ทอดจนกรอบ เคล้ากับน้ำตาลมะพร้าว และนี่คือขนมเปีย ผสมผงกะทิสำเร็จรูปตราชาวเกาะกับน้ำสะอาด ใส่ไข่แดงแล้วตีให้เข้ากันพักไว้ ใส่แป้งข้าวเจ้า ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์และแอมโมเนียลงในชามผสม ตามด้วยส่วนผสมกะทินวดให้เนียนดี แล้วห่อด้วยฟิล์มถนอมอาหาร พักแป้งเป็นเวลา 10 นาที ตัดแบ่งแป้งเป็นชิ้นละ 15 กรัม คลึงให้เป็นเส้นยาว พอครบ 3 เส้น นำมาขึ้นรูป ถักเป็นเปียหลวมๆ ทำซ้ำจนหมด ตัดแบ่งขนมเปียเป็นชิ้นยาวประมาณ 2 นิ้ว ตั้งน้ำมันที่ 150 องศาเซลเซียส นำขนมลงทอดจนกรอบและมีสีเหลืองทอง ตักขนมเปียออกมาพักให้เย็นสนิท ทำซอส โดยใส่กะทิผง น้ำสะอาด เกลือ และน้ำตาลมะพร้าวลงในกระทะ เคี่ยวให้ข้นขึ้น แล้วนำขนมเปียที่พักไว้ลงไปเคล้า ให้น้ำตาลเคลือบดี ตักขนมลงบนถาดที่ทาน้ำมันบางๆ เขี่ยให้ตัวขนมไม่ติดกัน พักให้เย็นลง เพียงเท่านี้ก็พร้อมรับประทานแล้วครับ